วันนี้นี่พิเศษจริงๆฮะต้องบอกว่า ผู้สนับสนุนเรามาเอง วันนี้มาเองเลยนะครับกับพี่สาวใจดีของเราครับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการท่านณัฐอร อินดีศรีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนี่นั่งเกรงเลยนะครับเพราะว่า ผู้สนับสนุนเรามาเองนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยมาเนี่ยต้องมีวาระพิเศษมีโอกาสพิเศษมีโครงการดีๆมาเล่าให้ฟังแน่นอนกับโครงการที่มีชื่อว่า
โครงการ
โครงการวันนี้
ของ อ๋อ
โครงการวันนี้เราตั้งชื่อโครงการเนี่ย
<chuckles> มันเรามีหลายโครงการเลยก็คือการพมนะคะจับมือกับมูลนิธิโอสถสภามอบโอกาสสร้างอาชีพให้คนพิการ
ฮะ ครับ พม.
ค่ะ
จับมือกับโอสถสภามอบโอกาสสร้างอาชีพให้กับคนพิการ
สร้างอาชีพให้กับคนพิการค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วขยับเข้ามานั่งฟังกันใกล้ๆจะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังมีความคิดที่อยากจะทำประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะมีปัญหา
อืมค่ะ
ในสิ่งต่างๆวันนี้อาจจะมีคำตอบสำหรับทุกคนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเราเริ่มทำงานกับทางโอสถสภา
3 ปีค่ะ3 ปี
ยังไงฮะ 3 ปีมาแล้ว
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง
ก่อนอื่นต้องบอกว่านโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราให้โอกาสกับคนพิการในเรื่องของการประกอบอาชีพให้ก้าวข้ามความพิการมีอาชีพมีงานทำอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอันนี้คือนโยบายนะคะของกระทรวงพม.และก็กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการดังนั้นในการที่จะทำให้คนพิการคนหนึ่งเนี่ยมีศักยภาพก็ต้องเริ่มด้วยการพัฒนาเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะอาชีพ
ใช่ ครับ
upskill reskill ให้เขาได้มีอาชีพ
อา
แล้วก็ในสังคมได้อย่างมีรายได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการจ้างงานคนพิการไม่ว่าในสถานประกอบการหรือในการจ้างงานในหน่วยงานภาครัฐ
ครับผม
นะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็เป็นนโยบายอีกส่วนนึงก็คือการสนับสนุนในเรื่องของ การประกอบอาชีพอิสระก็คือโดยเงินกองทุน
ครับ
ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการคือให้กู้ยืมเงินทุนกับคนพิการและผู้ดูแลไปประกอบอาชีพอิสระดังนั้นนโยบาย3ส่วนเนี่ยก็มาสัมพันธ์กับทางโครงการที่เราจะพูดในวันนี้นะคะก็คือโครงการมอบโอกาสสร้างอาชีพคนพิการโดย
ครับ
มูลนิธิโอสถสภาเราจับมือกันเรา MOU กันในงานมอบโอกาสให้คนพิการได้มีอาชีพนะคะ
คือยังไงครับโอสถสภาเนี่ยนอกจาก1คือเขาจะให้โอกาสที่จะมีตำแหน่งงานในโอสถสภาซึ่งเป็นองค์กรใหญ่บริษัทใหญ่อยู่แล้วเนี่ยนะครับในปีหนึ่งปีหนึ่งก็สามารถรับคนพิการเข้าไปทำงานได้
อืม ใช่ ใช่ๆๆ ในสถานประกอบการของเขาได้เลย
เท่านั้นยังไม่พอยังมีโอกาสอื่นเพิ่มเติมด้วย
เขา ใช่เขาเล็งเห็นว่านอกจากคนพิการที่เขารับมาทำงานในสถานประกอบการของเขาหรือการทำงานตามมาตรา 35 ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตพิการปี 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในปี 2556 กำหนดไว้ว่าการจ้างงานคนพิการในมาตรา 33 คือต้องจ้างคนพิการในสถานประกอบการ
ครับ
นะคะ ถ้าไม่จ้างต้องส่งเงินเข้าตามมาตรา
อา
34 นะถ้าไม่ทำทั้งสองมาตราก็เป็นมาตราทางเลือก คือมาตรา 35 ใน 7 วิธี
แต่ปรากฏว่าโอสถสภาทำเสียเกือบทุกอย่างเลย
เขา เขาทำมาตรา 33 และ 35 แล้วเขาก็เห็นว่าเอ๊ะคนพิการในชุมชนเนี่ย
อา
ยังเหลืออีกเยอะแยะยังมีอยู่อีกเยอะแยะที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการนี้
ครับ
เขาก็อยากจะต่อยอด
อา
นะคะต่อยอดให้คนพิการ ในชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะฝึกอาชีพหรือทำงานฝึกเสร็จแล้วก็ทำงานในชุมชนหรือมีอาชีพอิสระซึ่งก็ต่อยอดมาถึงกองทุนคนพิการของเราได้ที่จะกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ
ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะถือว่าเป็นการตอบโจทย์มากเนื่องจากว่าคนพิการหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้เรียนได้มีความรู้มีโอกาสที่จะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานในส่วนต่างๆได้ของบริษัทเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่มีความมั่นใจที่จะเข้าไปทำงานในสถานประกอบการตรงเนี้ยก็อยู่กับชุมชน
อืมอืม ค่ะ อยู่กับชุมชนอยู่กับครอบครัว
ครับ
โอสถสภาก็ทำความร่วมมือกับพม.
ครับ
นะคะ ในการที่จะค้นหาคนพิการในชุมชนมาทำเรื่องอาชีพนะคะเดี๋ยวเราจะดูว่ามีอาชีพอะไรใน4หมวดของเขา
ครับ แบ่งเป็น4หมวดนะครับ
ใช่
เริ่มไปทีละอันเลยหมวดแรกคืออะไรครับ
หมวดแรกในเรื่องของอาหาร
อาหาร
นะคะอาหารเนี่ยเขาก็จะทำในเรื่องของ ทำยังไงให้คนพิการเนี่ยมีอาชีพที่ ไป สู่ตลาดเช่น ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด
หมูปิ้งไก่ปิ้งไก่ย่าง
อา
ซึ่งเป็นอาหารง่ายๆแต่เขาสามารถที่จะให้เรื่องของอุปกรณ์ลงไปให้คนพิการเนี่ยสนับสนุนคนละ10,000 บาทไปซื้ออุปกรณ์ไปขายหรือว่าอบรมว่าหมูปิ้งไก่ย่างเนี่ยจะต้องสูตรอะไรเขาก็มีการอบรม
อ้าวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเออให้สตางค์ไป
ค่ะ
นะเพื่อไปซื้ออุปกรณ์อย่างเช่นอาจจะมีเตาแก๊สมีกระทะมีนู่นมีนี่ในการทำ
ใช่ใช่รถเข็นอะไรก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปแต่มันไม่ใช่แค่นั้นปรากฏว่าบางอย่างที่ต้องใช้องค์ความรู้
ค่ะ ใช่จะอบ
หมูปิ้งมีสูตรหมูปิ้ง
ปิ้งจะ หมูปิ้งนมสดจะเบอะจะปรุงยังไง
อบรมให้เลย อา
มีสูตรเห็นไหมคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยหมวดที่2เรื่องของงานเกษตรนะคะ
เกษตรครับ
ก็จะมีเพาะไม้ประดับปลูกผักนะคะแล้วก็เลี้ยงสัตว์ปีกไก่เป็ดก็ว่ากันไป
ครับ
ที่จริงมันเป็นอาชีพที่ คนพิการในชุมชนอยู่กับครอบครัวมีพื้นที่ทำได้
อา
นะคะอย่างเด็กสติปัญญาเนี่ยเลี้ยงไก่เนี่ยเชื่อไหมคะพี่เคยไปดูเขานั่งเฝ้าเล้าไก่
ครับ
แล้วก็นับตัวไก่ให้อาหารไก่ตามเวลาที่กำหนด
น่ารัก ครับ
เขามีความสุข
เขาจะมีความตรงต่อเวลาแล้วคอยเฝ้าดูอากัปกิริยาของมันรู้แล้วว่าตอนนี้หิวรู้แล้วว่าเป็นยังไงอา
ถูก เป็น บำบัดได้อย่างหนึ่งใช่หรือเพราะ ไม้ประดับก็จะมีไม้ประดับต่างๆที่เป็นที่ต้องการของตลาดต้นไม้เนอะหรือเรื่องของปลูกผักก็ปลูกผักออร์แกนิก
ครับ ครับ
นะคะเขาเคยมาออกบูธเนี่ยโอสถสภาเนี่ยผักออร์แกนิกเขาสวยมากเลยแล้วเขาก็มาจัดบูธก็เคยไปดูของเขาเวลาเขามาออกงานเช่นวันคนพิการสากลเนี่ยเขาจะมาออกบูธให้เราได้เห็นเลยในเรื่องของตรงนี้
ครับ ท่านรองครับอย่างกรณีเกษตรนี่นะ
หมวด ค่ะ
สิ่งที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ได้สนทนากับท่านรองไปในตอนเนี้ยก็คือว่า 1นอกจากเรื่องของเงินที่ให้ในการประกอบอาชีพ2ถ้าเกิดเกษตรเนี่ยมันมีองค์ความรู้ต่างๆอาจจะมีจัดคอร์สให้เขาได้ฝึกอบรมใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
จนกระทั่งเด็กได้ทำอาชีพได้พอทำอาชีพได้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญผลผลิตมันออกมาแล้วมีการหาตลาดให้ด้วย
มีค่ะ
อา
อาจจะไปเข้าสู่ตลาดเวลา ตลาดนัดออกบูธ
ครับ
หรือมาเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าก็ว่ากันไปอันนี้เขาก็จะโคกันในภาคเอกชน
ครับ อันนี้คือจริงๆเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกรมเอง
ภาคส่วน
แล้วก็ภาคส่วนที่ร่วมเครือข่ายอย่างเช่นโอสถสภานี้ด้วย
เครือข่าย ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างถ้าเกิดว่าเขามีการจัดบูธจัดงานแสดงสินค้านู่นนี่ก็สามารถเอาไปออกได้
ใช่ค่ะ เขาก็ไปโชว์ได้ใช่
ดีจังเลยครับ
ค่ะอีกหมวดหนึ่ง
อา
คืองานบริการ
บริการ
ก็จะมีช่างสอนช่างตัดผม
ครับ
นวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ
ครับ
ซักรีด มันเป็นอาชีพง่ายๆแต่ว่ามันก็มีเทคนิคในการ
อ๋อ
ทำในการที่จะประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
ตัดผมก็ต้องเรียนเนาะไม่ใช่ใครจะได้ก็ไปตัดไม่ได้
เรียน
ทรงนี้ทรงนั้นว่ากันไป
อืม
นะคะ ซักรีดก็ต้องรู้จักวิธีการซักรีดให้ สะอาดหรืออะไรเงี้ยคนพิการทำได้ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนี่เราแบบดูแลให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยครับ
ค่ะ
อันที่4ครับหมวดที่ 4
หมวดที่ 4 เป็นงานฝีมือนะคะก็จะมีสานเส้นพลาสติกรีไซเคิลนะคะงานฝีมืองานปักเย็บวันนี้พี่เอามาโชว์ด้วยนะ
ครับ ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
อันนี้นะคะอันนี้พี่อันนี้เป็นตะกร้าเส้นพลาสติกที่มันต่างจากในท้องตลาดเป็นเส้นที่นุ่ม
อันนี้ ครับ
นะคะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยทันสมัย
อ๋อตอนแรกเนี่ยผมดูเผินๆนะมันคล้ายๆกับเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะงานสานงานจักตอกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นึกว่าเป็นวัสดุธรรมชาติแต่จริงๆแล้วอันนี้คือพลาสติก
สี พลาสติก
ครับ
ที่ เขาให้สีแล้วก็ดีไซน์แบบทันสมัย
สมัยก่อนเนี่ยมันมีเส้นพลาสติกที่เป็นแข็ง
เส้น สีแข็ง เส้นสีฟ้าสีแดงแล้วก็มาสานแต่อันเนี้ยเป็นเส้นที่สีที่
ๆอา
เข้ากับ ยุคสมัยเนาะ
เข้ากับยุคสมัย
ใช่แล้วก็การใช้เขามีหลายขนาดหลายรูปแบบอันนี้พี่ก็ซื้อไปอุดหนุนเขามาไม่แพงนะคะ
ครับ ตกใบเท่าไรครับใบนี้
450 บาท
450 บาทแล้วเป็นงานฝีมือเป็น handmade ด้วย
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยมีการฝึกอบรมให้กับคนพิการที่เข้าร่วมโครงการรวม่ถึงเรื่องของการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆสอนด้วยว่า
ใช ค่ะ ใช่ค่ะอบรมให้สอนให้ด้วย
ทำยังไง
พี่เคยไปดูเดี๋ยวเอาลงก่อนนะคะ
ได้ครับหรือวางไว้ก็ได้นะครับจริงๆให้หยุดดูในรายการเผื่อว่าตอนเนี้ยคนดู
อ๋อเดี๋ยวจะบังกล้อง <laughs> วางไว้ก่อน
ของรายการเนี่ยสามารถแบบอะเห็นแล้วอยากจะซื้ออยากจะหาอยากจะเอาไปใช้กันอุดหนุนคนพิการ
เดี๋ยวจะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ ก็เกิดประโยชน์กับเด็กพิการในสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการราชาวดีหญิง
ครับ
ก็คืออยู่ที่จังหวัดนนทบุรีที่อำเภอปากเกร็ดซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่เขาทำ
อืม
MOU กับพม.เราเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็ไปทางท่าน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีก็เอา อาชีพกลุ่มอาชีพ งานฝีมือเนี่ยเข้ามาสอนในสถานสงเคราะห์ของเราสถานคุ้มครองให้กับเด็กพิการสติปัญญาและชายหญิงเขาก็จะสานตะกร้านี่นะคะสานตะกร้าแล้วก็
อ๋อ
งานฝีมือใช้ได้ตามมาตรฐานที่เขากำหนด
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นโครงการของท่านรองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แต่เฉพาะผู้คนในชุมชนที่เป็นคนพิการอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าคนพิการที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถส่งต่อความรู้และสามารถทำให้พวกเขาเนี่ยมีอาชีพในขณะที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ได้ด้วย
อาชีพ ได้อันนี้ก็หนึ่งแห่งที่นนทบุรีเผอิญ
มีประโยชน์มากๆนะครับจริงๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับอ่ะทีนี้เราได้เห็นแล้วทั้งหมดเนี่ย4ส่วนเนี่ยนะครับอาหารนะฮะเกษตรบริการงานฝีมือโครงการนี้ทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับท่านรอง
ค่ะ 3 ปีค่ะคือ
3ปีผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ปีแรก ก็คือปี 2566 เนี่ยเป็นปีแรกที่ทางโอสถสภาเขานำแนวคิดต่อยอดการพัฒนาสนับสนุนอาชีพให้กับคนพิการอันนี้เขาทำเองนะคะเขาต่อยอดก็แล้วก็พอปี
ครับ
66 เนี่ยทำ150 คนใน 4 จังหวัด ใน 3 จังหวัดก็คือขอนแก่นสระบุรีและกรุงเทพพอมาปี 2567 เขาก็มาลงนามบันทึกความร่วมมือกับทางMOU กับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
นะคะโดยผ่านนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ4จังหวัดนะคะ4จังหวัดได้แก่นนทบุรีสมุทรสาครสระบุรีและก็อยุธยามีกลุ่มเป้าหมายอยู่165 คนนะคะ
ครับ
ดังนั้น2ปีเนี่ยเขาได้ละ315 คนปีนี้เขาก็เลยมา
อืม
MOU ต่อนะคะเป็นระยะที่3 กับทางพม.นะคะโดยเพิ่มจังหวัดนะคะก็มีกลุ่มจังหวัด4จังหวัดคือนนทบุรีเนี่ยก็เป็นจังหวัดเดิมในปี67อยู่แล้ว
ครับ ทำต่อ
อยุธยาทำต่อเพิ่มอีก2จังหวัดคือชัยนาทและอุทัยธานีกลุ่มเป้าหมายก็150คนค่ะ
ครับ ขึ้น อ๋อชัยนาทอุทัยธานี
ค่ะ
ผมมองเห็นเลยว่าอย่างถ้าเกิดเป็นชัยนาทอุทัยธานีเนี่ยเรื่องทางด้านการเกษตรน่าจะเยอะ
ใช่ค่ะเพราะเป็นกลุ่ม
เพราะพื้นที่ก็จะเป็นตรงนั้นเนาะ
ค่ะกลุ่ม
ก็ในแต่ละปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ยนับดูเนี่ยนะครับ1 2 3 4ประมาณเกือบๆ10จังหวัดแล้วล่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับในปีต่อๆไปเนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มไหมครับเพิ่มพื้นที่จังหวัดไหมตรงนี้จะทำยังไงให้มันสามารถครอบคลุมไปได้ทั่วประเทศเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของภาคกลาง
ภาคกลางใช่ค่ะ
แล้วก็ ยังเป็นภาคกลางอยู่เนาะ
ภาคกลางอยู่ก็อันนี้ก็ต้อง
ภาคกลางอยู่
ดำเนินการต่อเนื่องก็คงจะมีการคุยกันในระดับนโยบายซึ่งเราอยากให้เปิดทั้ง76จังหวัดแต่ว่าตรงนี้ก็ค่อยๆขยายนะคะก็ในอนาคตก็น่าจะขยายเต็มพื้นที่นะคะ
ครับ ยังไงท่านรองยังมีโอกาสได้ทำแบบเพิ่มขยายขึ้นไปทั่วประเทศเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะแต่ทีนี้คนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ครับแล้วถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการมอบโอกาสสร้างอาชีพคนพิการ ทีเนี้ยเขาจะเข้ามายังไงได้บ้าง
ก็สามารถที่จะผ่านทาง พัฒนาสังคมนะคะและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดในที่เขาไปทำ MOU กันไว้
พมจังหวัดนะครับ
นะ พม. จังหวัดโดยเราเนี่ยในส่วนของกลไกเครือข่ายของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการเนี่ยเรามีศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัด
ครับ
อยู่ในพมจ.
ครับ
ดังนั้นศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดในจังหวัดที่เรา MOU เนี่ยเราจะมีนักสังคมมีเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลตั้งแต่เริ่มกระบวนการในการคัดเลือกการประเมิน4ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านจิตใจสังคมและอาชีพของคนพิการว่าสามารถที่จะฝึกอาชีพตามที่กำหนดได้ไหมนอกจากนั้นกระบวนการในส่วนที่จะเข้าตัวนี้
ครับ
ก็สามารถ ทางศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเนี่ยก็ยังดูเรื่องของการติดตามประเมินผลหลังฝึกอาชีพ
อา
ว่าเขาประสบความสำเร็จไหมและสามารถต่อยอดไปเรื่องของการรวมกลุ่มการกู้เงินได้ไหม
ครับ
อันนี้เป็นบทบาทของพก.ที่จะดูแลตรงนี้
ท่านรองครับถ้าเกิดว่าคนพิการที่นั่งดูรายการอยู่ตอนเนี้ยคือบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจเลยแหละว่าฉันจะสามารถทำได้หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าทำไปแล้วสมมุติเขาสนับสนุนเรามาแล้วแล้วเราทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จล่ะถึงตอนนั้นเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหม
นะคะ ค่ะ
ถ้าเกิดมีความกังวลใจในลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ยท่านจะบอกกับพวกเขายังไง
เอาไว้เรามีที่ปรึกษาค่ะคือศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดนั้นๆที่ดูโครงการตรงนี้สามารถให้บริการในเรื่องคำแนะนำปรึกษาได้เรามีนักสังคมมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนให้คำปรึกษาได้
ครับ ไม่ต้องกังวลใจว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สำเร็จ
ไม่ต้อง ใช่ใช่
ตามที่เรามุ่งหวังเอาไว้อย่างงี้ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมานั่งว่าเราไม่
ค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่
ทุกอย่างนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือการให้โอกาสที่จะมีการพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ มีการให้คำปรึกษาแนะนำและนอกจากนั้นเนี่ยคนพิการที่เข้าโครงการเนี่ยก็จะ ทราบแล้วว่า จะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาฝึกอบรมตรงนี้
เนี่ย ท่านลองอธิบายภาพนี้ที่ผมเห็นหน่อยครับพลังเพื่อก้าวต่อไปแล้วน้องเนี่ยถือเหมือนน่าจะเป็นไก่ปิ้งใช่ไหมครับ เอออันเนี้ยกว่าจะมีภาพนี้ออกมาเนี่ยเป็นยังไงท่านลองฉายภาพนี้ให้เห็นชัดๆ
อันนี้ค่ะ น้องเนี่ยจะต้อง คือน้องเนี่ย คงต้อง ร่วมกับทางพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัว
ครับ
อันนี้พลังของครอบครัวเลยที่จะดึงน้องออกมานะคะถ้าน้องอยู่ในบ้านเนี่ยน้องจะไม่มีการพัฒนาศักยภาพ
ครับ ใช
นะคะดังนั้นเนี่ย
่
ครอบครัวสำคัญแล้วก็เครือข่ายที่อยู่รอบๆเขา ต้องมีส่วนช่วย
เนี่ยผมเห็นภาพนี้มันบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าสีหน้าของน้องก็มีความสุขแล้วก็ไก่ปิ้งที่อยู่ในมือเนี่ยคือเป็นรูปเป็นร่างแบบปกติมากๆที่แบบทุกๆคนจะรับประทานซึ่งรสชาติผมคาดว่าต้องอร่อยแน่ๆแหละแล้ว
นะคะ มีความสุขนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างในมือของน้องเองเนี่ยน้องใส่ถุงมือคือมันแสดงให้เห็นแล้วว่ากว่าจะมีภาพนี้ออกมาต้องมีการ train มีการฝึกฝนกันออกมาจนกระทั่งน้องทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พมทำ คือสิ่งที่กรมทำ
เรา คือเป็นการพัฒนาศักยภาพ ตามประเภทไปตามความต้องการของแต่ละคนเราต้องดึงศักยภาพของแต่ละคนและแต่ประเภทความพิการด้วยค่ะ
ครับ ครับ เออ
พิการ7ประเภทความพิการเนี่ย เราพัฒนาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เราต้องวิเคราะห์แต่ละคนเลยว่าเขามีความต้องการในการพัฒนาศักยภาพด้านใด
ครับ
นะคะยิ่งด้านอาชีพเนี่ยบางทีเขาอาจจะต้องทำร่วมกับครอบครัวค่ะ
อันนี้ผมให้ยกตัวอย่างแบบเห็นชัดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าตาบอดถ้าตาบอดเนี่ยเรามองแล้วว่าเราจะส่งไปอยู่กลุ่มไหนครับใน4กลุ่ม
ถ้าตาบอดเนี่ยนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ
อาผมลืมไปได้ยังไง
อันนี้คือถนัดเลยอันนี้ถนัดเลยอ่ะจริงไหมคะ
จริง ผมนี่นะ
อืม
วันนั้นผมไป สวนรถไฟ
ค่ะ
ก่อนจะเข้าสวนรถไฟทางฝั่งขวามือครับผมเห็นบอกว่ามานวดๆปรากฏว่าหมอนวดตาบอดหมดเลยผมก็เลยบอกว่าอะงั้นลองไปนั่งให้เขานวดดู
ใช่ เป็นไงคะ
ดีมาก
อา
<chuckles> ดีมากฝีมือดีมาก
คือนวดเนี่ยนะนวดแผนไทยเนี่ยเป็นอาชีพที่คนพิการทางการเห็นคือตาบอดถนัดที่สุดแล้วมีหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น255ชั่วโมง360ชั่วโมงหรือนวดผ่อนคลาย80ชั่วโอ๊ยมีหลักสูตรของเขาที่ผ่านการรับรองด้วย
ครับ โอ้ ครับ ครับ
แล้วเขาก็มาขอโครงการขอรับการจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ครับ
โอ๊ยเขาออกไปเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเลยนะคะที่ฝึกไปค่ะ
จริงครับ แล้วฝีมือดีด้วยอันนี้รับประกันจริงๆ
เยี่ยมค่ะ ค่ะ
ต่อไปกลุ่มอะหูหนวก
ค่ะ หูหนวกเนี่ยค้าขายก็ได้นะคะ
ครับ
ค้าขายก็ได้ซักรีดก็ได้หรือทำเรื่องของงานเกษตรก็ได้และจักสานตรงนี้ก็ทำได้ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ได้หมด
ครับ
นอกจากการสื่อสารเท่านั้น
อา
ที่เวลารวมกลุ่มกันอาจจะต้องสื่อสารที่อาจจะต้องใช้ล่ามภาษามือ
ครับแล้วเดี๋ยวนี้มีแอปด้วย
อันนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะสะดวกขึ้น
อาถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของการที่แบบมี ร่างกายพิการสมมุติแขนขา
ทำได้ทุกอาชีพใน10ใน4หมวด10อาชีพนี้
ได้หมดเลย
ได้หมดตามความถนัด
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของพมเองเนี่ยนะครับที่จะมีการคัดกรองให้คำแนะนำว่า
คอยคำแนะนำ ใช่ค่ะ
เหมาะที่จะได้รับการสนับสนุนในกลุ่มไหน
ค่ะ คือเราอยาก ทำความเข้าใจว่า ต้องประเมินตัวเราก่อนว่าคนพิการเนาะ
ครับ
ว่าเราถนัดอาชีพอะไรและครอบครัวสามารถส่งเสริมได้ไหมถ้าเราทำงานทำอาชีพอยู่กับครอบครัวอยู่กับที่บ้านเราถนัดอะไรเรามีที่ดินไหม
อา ครับ ครับ อา
เราจะทำเกษตรไหมต่อยอดค่ะท่านค่ะ
สามารถช่วยเหลือได้หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าลองอยากจะ ฝากถึงคนพิการที่ดูรายการอยู่ตรงนี้แล้วสนใจโครงการให้เข้ามาร่วมกับเรายังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะคนพิการทุกคนมีศักยภาพนะคะที่สามารถพัฒนาได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนตามความถนัดตามประเภทความพิการนะคะ คนพิการเนี่ยสามารถที่จะเป็นพลังของสังคมได้ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะพัฒนาในเรื่องของอาชีพเนี่ยมี หลายโครงการนะคะมีหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายองค์กรด้านคนพิการเนี่ยเขาก็มีเรื่องของอาชีพฝึกอาชีพหรือเช่นโอสถสภาหรือตอนนี้เราก็ทำ
ครับ
MOU กับสถาบันการศึกษาที่ฝึกอาชีพให้กับคนพิการนะคะเป็นการพัฒนาศักยภาพอาชีพท่านสามารถที่จะเข้าไป ดูรายละเอียดนะคะตามความถนัดแล้วก็สามารถที่จะติดต่อนะคะหน่วยงานถ้าท่านอยู่หน่วยจังหวัดนะคะอยู่ที่ตามจังหวัดเนี่ยท่านก็ไปดูที่ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่นะคะหรือจะ
ครับ
ติดต่อที่กรมก็ได้นะคะเรามีศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพที่จะให้คำแนะนำนะคะคำแนะนำตรงนี้ค่ะ
ครับ แต่สำหรับโครงการมอบโอกาสสร้างอาชีพคนพิการโดยมอบอุปกรณ์การประกอบอาชีพรวมถึงเรื่องการฝึกทักษะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้คนพิการใน10กลุ่มอาชีพเนี่ยณตอนนี้เนี่ยหลักๆคือ4
ค่ะ 4กลุ่มอาชีพค่ะ
ถูกไหมฮะ อาหารเกษตรบริการและงานฝีมือแต่ที่สำคัญเลยในปี
บริการงานฟรี ค่ะ
2568 นี้จะเป็นทั้งหมด4จังหวัดที่มีการทำ MOU กันอยู่ตอน
เอ็ม ใช่ค่ะ
ก็มีนนทบุรี
หานน
มีอยุธยา
ยา ม
มีชัยนาทและก็อุทัยธานีใน4 จังหวัดนี้นะครับ
ี ชัยนาทและก็อุทัยธานีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ150คนค่ะ
150 คนนะครับ
เป้าหมายค่ะ
แล้ว150 คนนี้คือเปิดทั้งปีขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขเนี่ยจะครบเมื่อไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดครบแล้วก็คือปิดรับสมัครต้องรอปีหน้า
อา ก็ต้องรอว่าปีหน้าเขาจะเข้าร่วมโครงการ MOU กันต่อไหมนะคะ
ครับ ท่านรองแล้วตอนนี้คนดูรายการอยู่เยอะเลยเขาสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับนอกเหนือจากนนทบุรีอยุธยาชัยนาทอุทัยธานีเนี่ย
อา ตอน
สามารถเข้าไปได้ยังไงฮะหรือว่าต้องรออย่างเดียว
คือตอน ถ้าโครงการนี้ ครบแล้วก็อาจจะต้องมีอีกโครงการหนึ่งสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการและผู้ดูแลอย่างยั่งยืนในนี้เป็น
ครับ
MOU ความร่วมมือกับกระทรวงแรงงาน
ครับ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อื
ตอนนี้เราเปิดนะคะเรา
ม
ให้การสนับสนุนเนี่ย ทั่วประเทศนะคะ
ทั่วประเทศ
ผ่านทางพมจ.ด้วยนะคะทางศูนย์บริการคนพิการที่ทำร่วมมือกับกระทรวงแรงงาน 4,000 อัตรา
4,000 อัตราโอ้
4,000 ตำแหน่ง 4,000 คนที่จะเข้าฝึก
ครับ
นะคะเราเพิ่ง MOU ไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ดังนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าในแต่ละปีจะมีเฉพาะจังหวัดที่เราไปคุยเป็น MOU มาประมาณ
อืม ใช่
3-4 จังหวัดไม่ใช่ถ้าเกิดหลุดจากตรงนี้ไปโควต้าเต็มก็ยังมีโครงการอื่นๆที่สามารถเข้าไปร่วมได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ มีช้อนต่ออีก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นขอแค่อย่างเดียวว่ามีจิตใจที่มุ่งมั่นตั้งใจว่าอยากจะมีอาชีพอยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองให้สามารถประกอบอาชีพเพื่อที่จะเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้เข้าไปได้เสมอเลย
ตั้งใจใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ ค่ะเข้าไปได้ติดต่อได้ที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดที่ศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดซึ่งจะอยู่ในพมจ.อยู่แล้วค่ะ
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำอยู่แล้วค่ะ
ดีจังเลยท่านรองครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้มันถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆนะครับในการที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของคนพิการทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเนี่ยการทำงานในส่วนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยทำงานหน่วยงานเดียวเนี่ยผมว่าเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันจำเป็นมากๆจะต้องมีความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆภาคส่วนต่างๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนก็ตาม ท่านรองมีอะไรอยากจะฝากถึง คนดูรายการอยู่ตอนนี้ สมมุติถ้าเกิดเป็นภาคธุรกิจหรือว่าเขามีกำลังพอที่จะช่วยสนับสนุนโครงการเนี่ยเขาจะเข้ามาร่วมกับ ท่านรองยังไงบ้าง
โอ้เรายินดีมากเลยเราถือว่าเราทำงานคนเดียวเนี่ยกับคนพิการ 2.2 ล้านคนเนี่ยเราคิดว่าเป็นงานที่ใหญ่แต่ว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเรามีกลไกไม่ว่าจะเป็นภาครัฐด้วยกันเองหน่วยงานภาคเอกชนนะคะท้องถิ่นนะคะหรือองค์กรคนพิการเนี่ยที่เราจับมือร่วมกันในการทำอย่างไรให้ คนพิการเนี่ยมีศักยภาพมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตดีดังนั้นเนี่ยถ้าหน่วย ภาคเอกชนสถานประกอบการเนี่ยสนใจหรือจะทำงานร่วมกับทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตการในเรื่องของ CSR หรือประเด็นต่างๆที่จะทำให้คนพิการของท่านเนี่ยที่ท่านดูแลเนี่ยมีคุณภาพชีวิตเรายินดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยินดีนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไปที่กรมส่งเสริมและพัฒนา
ค่ะ คุณ
คุณภาพชีวิตคนพิการได้เลย
ใช่ค่ะ
ผมบอกเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
02 354 3388 02 354 3388 วันนี้นี่ก็ถึงช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยครับ
8ค่ะ
อยากให้ท่านรองเนี่ยได้พูดถึง ภาพรวมของโครงการที่ทำมา ในลักษณะที่ 3 ปีแล้วเนาะ ถึงตอนนี้ได้มีการประเมินได้มีการวัดผลไหมครับว่าผลสำเร็จของโครงการเนี่ยมันออกมาด้วยดียังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ย2ปีแรกเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้คนพิการ365คน
ครับ
นะคะก็ทุกคนก็มีอาชีพเห็นได้ว่ามีการพัฒนาศักยภาพมีอาชีพและสามารถที่จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ส่วนปีนี้2568เนี่ยเราโครงการนี้ตั้งเป้าไว้150คนอยู่ในช่วงที่ระหว่างการที่จะอบรมฝึกอาชีพดังนั้นเนี่ยเราก็คาดว่าอีก150คนเนี่ยหรือมากกว่านี้นะคะถ้า
ครับ
แต่จังหวัดที่มีคนพิการมีความสนใจเข้ามาสมัครเนี่ยก็จะสร้างงานสร้างอาชีพให้คนพิการเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ย
ครับ
คนพิการไม่ใช่ภาระของสังคมแต่เป็นพลังเราจะดึงพลังของคนพิการออกมาสู่สังคมให้เขาเห็นว่าคนพิการมีศักยภาพนะคะบางทีคนพิการเนี่ยต้องการแค่โอกาส
ครับ
สังคมให้โอกาสเขาก็สามารถที่จะ อยู่ในสังคมและเป็นพลังของสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนา คุณภาพของประเทศ
ครับ
นะคะเป็นพลังของเศรษฐกิจของประเทศได้ค่ะ
ครับและนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้หยิบยื่นโอกาสเริ่มต้นในการที่จะพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้และก็มอบโอกาสทางสังคมในการที่จะ ทำอาชีพเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูครอบครัวได้และท้ายที่สุดมันมีคำเดียวครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความสุขของทุกคน
ใช่ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในสังคมวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับท่านรอง
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีโอกาสมาคุยกันใหม่นะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดี
มีโครงการอะไรยินดีเลยครับทางนี้จะเป็นแบบสื่อที่สามารถที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องดีๆแบบนี้ให้คนพิการทุกคนได้รับทราบกัน
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้ ผมโยกคิวข่าวสารคนพิการมาตอนช่วงท้ายของการสนทนาในเบรกแรกนี้นะครับมีข่าวดีๆอยากจะฝากบอกกัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของโรคจิตเวชหรือคนพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมประเภทที่4นะครับ ขอเชิญชวนผู้ที่มีประสบการณ์ตรงกับโรคจิตเวชนะครับหรือว่าคนพิการทางจิตใจหรือว่าพฤติกรรมประเภท4เนี่ยนะครับเข้ารับการอบรมเพื่อฟื้นฟูสู่สุขภาวะครับ นะฮะสำหรับโครงการนี้นี่นะครับก็จะเริ่มอบรม 14 กรกฎาคมเดือนหน้านะครับถึง 18 กันยายน 2568 จะไปจัดอบรมที่ศูนย์บริการคนพิการ Living ฮะอยู่ที่ เลขที่ 341 ถนนบอนสตรีท ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับ ถามว่าระหว่างอบรมมีอะไรบ้าง ระหว่างอบรมนะ จะได้รับประสบการณ์มากมายเลยทั้งเรื่องของกลุ่มเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ มีวิทยากรมากความสามารถเนี่ยนะครับในการที่จะช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่ เรียกว่าเพลินเลยครับในการที่จะไปอบรมฟื้นฟูเรื่องของ สุขภาวะทางจิตใจของเราสำหรับวิชาที่เปิดสอนมีอะไรบ้าง การจัดการความเจ็บป่วย เพื่อฟื้นคืนสู่สุขภาวะ แล้วก็เรื่องสิทธิการเป็นพลเมือง มีศิลปะบำบัดด้วยนะครับ มีขีดมีเขียนมีวาดรูปได้ผ่อนคลายกันแน่นอน แล้วก็มีเรื่องการสื่อสารเพื่อสานสัมพันธ์ มีทักษะชีวิต แล้วก็ เรื่อง body and soul ครับ พัฒนาทั้งร่างกาย แล้วก็ลึกไปถึงจิตวิญญาณข้างในด้วย สมัครฟรีนะฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นคนที่ฟังอยู่ตอนนี้สนใจนะครับ ถ้าเกิดว่ามี ประสบการณ์โดยตรงกับโรคจิตเวชหรือว่าเป็นคนพิการทางจิตใจ หรือว่าพฤติกรรมประเภทที่4นะครับสามารถเข้าร่วมการอบรมนี้ได้นะครับ จะเริ่มอบรม 14 กรกฎาคมนี้แล้ว เพราะฉะนั้นสนใจสอบถามรายละเอียด แล้วก็สมัครกันได้ที่ศูนย์บริการคนพิการ Living นะครับ จดเบอร์โทรศัพท์กันหน่อย 064-258-9358 064-258-9358 นะครับ ก็โทรไปสอบถามกันได้ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ เอาละ ตอนนี้คงต้องให้เวลากับ เวลาพักกันแป๊บหนึ่ง ครู่เดียวฮะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆ มาฝากกันต่อนะครับ ในอาสามาช่วยเพื่อคนพิการกับชันชัยกายสิทธิ์วันนี้ครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์